ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงแล้ว วันที่เรารอคอยกันมาแสนนาน วันที่ GTA 6 หรือ Grand Theft Auto นั้นได้เปิดตัวภาคใหม่อย่างเป็นทางการ ก็นับว่าเป็น 10 ปีแล้วครับถ้านับตั้งแต่ภาค 5 ได้เปิดตัวมา พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่ามันคือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรีเกมระดับตำนาน เรียกได้ว่าเป็นกระแสกันทั่วโลกอินเทอร์เน็ตถล่มทลายกันทีเดียว ขณะที่ว่าโพสต์ประกาศ trailer ใน Twitter นั้นหรือ X นั่นแหละทำลายสถิติเป็นโพสต์ที่มียอดไลค์มากที่สุดใน X เลยก็ว่าได้ หรือ YouTube ณตอนที่เปิดตัวมานี้ผ่านไป 1 วันก็ปาเข้าไป 100 ล้านกว่าวิวแล้ว นับเป็นสถิติที่ไม่ต้องพูดมากว่าแฟรนไชส์นี้มันตำนานแค่ไหน มันทรงอิทธิพลแค่ไหน ไม่ใช่แค่ในวงการเกมแต่เรียกได้ว่าเป็นระดับโลกเลยทีเดียว ขึ้นชื่อว่า GTA ขึ้นชื่อว่า Rockstar ผมว่าใครๆก็รู้จักป้าข้างบ้านก็รู้จักลุงแถวบ้านก็รู้จัก มันเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ในขั้นที่ว่าคนทั่วไปนั้นพูดชื่อก็รู้จัก แต่ว่าอาจจะจำเป็นภาพลักษณ์แย่ๆก็ได้นะ แบบว่าเกมเสริมสร้างความรุนแรงอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่นับได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่ Impact ต่อวงการเกมมานานนับ 20 ปีแล้วครับ ยังคงยืนหนึ่งมาตลอด ถ้าเป็นนักมวยคงไม่เสียแชมป์ให้ใครมาหลายสมัยติดต่อกันนะ ถือว่าเป็นเกมที่บุกเบิก genre Open World คือมันไม่ใช่เกมแรกหรอกแต่ว่ามันทำให้ชื่อ Open World เนี่ยกลายเป็นแนวเกมที่นิยมและโด่งดังขึ้นมาและผมเชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำได้หมายถึงเกม Open World นะทำไม่ได้ดีหรือว่าล้มแชมป์ Rockstar ได้และ Rockstar นั้นตลอด 20 กว่าปีมานี้ก็พยายามก้าวข้ามขีดจำกัดรังสรรค์เกม Open World ออกมาที่คุณภาพแน่นกว่าเดิม ดีกว่าเดิม ละเอียดกว่าเดิม ดูจาก Red Dead Redemption 2 ก็เห็นกันแล้วว่าเขานั้นใส่ใจรายละเอียด detail ในเกมระดับไมโครมาก ถ้าเทียบกับเกม Open World เกมอื่นๆ ที่ทำให้โลกมันแค่กว้าง แต่ว่ามันไม่มีชีวิตชีวา แต่ด้วยการรังสรรค์ของ Rockstar เนี่ยทำให้การที่เราผจญภัยไปในโลก Open World นั้น มันดูเหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งที่เราเคยไปอยู่เคยไปเที่ยว มีเพื่อนบ้าน เคยไปผับไปบาร์ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 18 มันทำให้บ้านเมืองมันดูมีชีวิตมีเอกลักษณ์มีสีสันเป็นเสน่ห์ที่ค่ายอื่นนั้นน้อยมากที่จะทำได้ทัดเทียมกับ Rockstar Games คืออย่างผมเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่าเป็นแฟนตัวยง แต่ผมก็เป็นคนที่โตมากับ GTA ตั้งแต่สมัย PS1 เลย ไม่ใช่แค่ภาค 3 ที่เป็น 3D แล้ว ผมโตมาตั้งแต่สมัยที่มันเป็น Top Down คือมันเป็นเรียกว่าเกมสองมิติได้ไหม มันมุมมองไปด้านบน สิ่งที่ผมจำได้ก็คือผมเล่น GTA 2 แล้วผมขับรถเมล์ไปติดแงกในมุมตึกครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดู มันจะเป็นรูปประมาณนี้ แล้วผมก็กดลงรถอยู่ในมุมสามเหลี่ยมนั่นทำให้ผมไปต่อไม่ได้ครับ นั่นคือจุดประทับใจแรกที่ผมเลือกเล่น GTA ไป เพราะผมติดแงกครับ
Hey, listen, I quit.
แต่ภาคที่ทำผมประทับใจจริงๆ ก็น่าจะเป็นภาค 3 ตั้งแต่แรก ผมน่าจะไปเล่นร้านเกมนะ ความทรงจำเลือนลางเหมือนกัน แต่พูดถึงภาคที่ผมชอบที่สุดเนี่ย ก็คงไม่พ้น San Andreas หรอกครับ CJ ที่หนึ่งในใจผมตลอดกาลนะฮะ
All we had to do was follow the damn train, CJ.
ยังคงเป็นเกม open world ที่ผมชื่นชอบมากๆ คือ Grove Street เนี่ยไอ้บ้านแก๊งเขียวเนี่ยผมคุ้นเคยมากับผมโตมาอยู่ในละแวกนั้นเลย หรือจะเป็นภาค Vice City ภาคนี้ผมจำได้แม่นเหมือนกันว่าผมเล่นไม่ผ่านภารกิจนั้นครับ ผมว่าคนที่ฟังผมก็น่าจะอ๋ออยู่ว่าภารกิจอะไรใช่แล้วครับ มันคือภารกิจเอาฮอไประเบิดโซนก่อสร้างเชี่ยนั่นเป็นภารกิจที่ยากเย็นแสนเข็ญจนผมต้อง quit เลิกเล่น <laughs> เอาปืนไปแล้วยิงคนอื่นแทนเพราะมันยากมากมันบังคับโคตรยาก ผมไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้แต่ว่ามันยากจริงนะตอนเด็กนะตอนนี้อาจจะให้เล่นผ่านอะไรก็ได้ไม่แน่แต่ด้วยตอนเด็กเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องทำให้ผมได้มีโอกาสกลับมาเล่นตอนโตแค่ภาคเดียว และเล่นเคลียร์อยู่ภาคเดียวนั่นก็คือภาค 4 นับว่าเป็นเกมที่ล้ำมากๆในยุคนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังค่อนข้างล้ำกว่าเกมสมัยนี้เยอะโดยเฉพาะเรื่อง ragdoll หรือว่าฟิสิกส์ต่างๆในเกมลองไปเล่นดูครับผมว่ามันยังคง hold up ได้ดีมากๆดีกว่าหลายๆเกมในยุคนี้เลยนะวันนี้พูดจริงส่วน GTA 5 เนี่ยผม เล่นนิดเดียวฮะยอมรับว่าผมไม่ค่อยชอบโทนหรือสไตล์ภาค 5 เท่าไหร่มันดูจืดกว่าภาคอื่นนะสไตล์หรือเนื้อเรื่องไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่อ่ะย้อนความวัยเด็กผมมาเยอะกันละมาพูดถึง trailer กันบ้างดีกว่ามาวิเคราะห์กันบ้างดีกว่าอาจจะไม่ได้เชิงลึกมากแต่มาเสวนากันหน่อยว่าใน trailer เนี่ยเราได้เห็นอะไรกันบ้างนะแต่สิ่งที่แน่ที่เราได้รู้ก็คือเราจะได้เล่นเป็น2ตัวละครหลักแน่ๆชายกับหญิงสลับเล่นเหมือนภาค 5ละมั้งแต่ผมจะพูดในเชิง เทคนิคซะมากกว่าเพราะว่าใน trailer เนี่ยมันยังไม่โชว์ gameplay เนาะเราจะพูดในเชิงเรื่องแบบว่ากราฟิกอะไรกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างอย่างแรกที่ผมพูดถึงครับก็คือโทนสีนั่นเองโทนสีใน GTA 6 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูสดใสดูสดจี๊ดจ๊าดกว่าภาค 5 มากๆซึ่งนี่ผมชอบมันทำให้ character ของแผนที่หรือ map ในเกมเนี่ยมันดูโดดเด่นขึ้นมาซึ่งโทนมันก็ไปทาง Vice City อะนะคือตอนประกาศเห็นแค่ต้นมะพร้าวเนี่ยผมก็ว่าโอ้โห ไว้แบบ Vice City มันมาแน่ๆแบบนี้ซึ่งผมชอบมากๆบรรยากาศภาคนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากพูดมากๆก็คือความหนาแน่นของประชากรครับซึ่งถ้าเทียบกับภาค 5 เนี่ยมันทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าเมืองภาค 5 มันดูเหงาไปเลยหลังจากเราไปดู trailer ภาค 5 อีกรอบนะรู้สึกว่ามันดูเหมือนเมืองร้างไปทันทีเลยเพราะว่าใน GTA 6 เนี่ยจาก trailer จำนวนประชากรในเมืองเนี่ยมันหนาแน่นมากๆคือมีชีวิตชีวาเหมือนมีคนอาศัยอยู่ล้นหลามจริงๆดูอย่างฉากชายหาดเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหมือน NPC ABC มายืนเล่นแอนิเมชันค้างไว้แต่ทุกตัวมีอิริยาบถเหมือนมาพักร้อนและแน่นอนนี่ก็เพราะว่ามันลงแค่ next gen console ครับตัวละครที่ขนาดเนี้ย PS4 กับ Xbox One อาจจะไม่ไหวแน่ๆแต่พอเป็นคอนโซลรุ่นปัจจุบันเนี่ย Rockstar เขาสามารถผลักดันจำนวนประชากรให้มันเต็ม map ได้แม้กระทั่งในผับมันแน่นเหมือนในชีวิตจริงเลยซึ่งถ้าเทียบกับภาคเก่าๆเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวากว่าเยอะแม้กระทั่งจำนวนรถยนต์นะฮะยานพาหนะต่างๆในเมืองดูเหมือนจะเยอะกว่าภาค 5 แบบคูณ 2 ทีเดียวรวมถึงเรือเครื่องบินในต่างๆด้วยและอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้โฟกัสครับ ไม่ใช่ตรงนั้นผมครับ hair physics ของ GTA 6 เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มมากครับ คือถ้าเราสังเกตผมตัวละครใน trailer นะ แต่ละตัวเนี่ยเวลามันสะบัดผม มันมีความพลิ้วไหวที่ค่อนข้างละเอียดทีเดียว คือถ้าเป็นคอนโซลยุคเก่าเนี่ยน่าจะยากถ้ามันมีหลายตัวนะนับได้ว่า Rockstar นั้นอัปเกรด engine ไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว และแน่นอนว่าค่าย Rockstar เนี่ยยังคงความเอกลักษณ์ทำให้ทุกอย่างมันดูล้นๆบ้าๆบอๆเหมือนภาคก่อนๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขายังคง keep เอกลักษณ์ไว้อยู่และดูเหมือนภาคนี้เขาจะได้แรงบันดาลใจจากสถานที่จริงจากรัฐฟลอริดานะก็คงมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆพิลึกกึกกือบ้าๆหลุดโลกมาให้เราคอยเผชิญแน่ๆนอน แต่ว่ารัฐนี้เขาได้ใช้ชื่อว่าลีโอนิดาแทนนะฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงความละเอียดนะฮะแบบ Next Gen Console ถ้าเราสังเกตรายละเอียดในร้านค้าเนี่ย shelf วางของต่างๆ มันแทบจะเหมือนของจริงในชีวิตจริงเลยครับ คือถ้าเราไปดู shelf วางของในเกมเฮ้ยโนเกมอื่นๆ มันก็จะเหมือน item ก๊อปวางเรียงกันเป็นตับ แต่ว่าพอเรามาดูเนี่ยมันมีการเรียงกันแบบ random รายละเอียดเยอะ polygon เยอะรายละเอียดสูง ซึ่งระดับ Rockstar เนี่ยผมว่าเขา optimize ได้ดีแน่ๆ แล้วก็ในส่วนของธรรมชาตินะฮะ คือภาค 5 เนี่ยผมว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ foliage หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆ มันยังดู fake fake ดูแข็งๆอยู่เนาะแต่ว่าด้วยการที่เขาไปทำ Red Dead Redemption 2 เนี่ย มันทำให้เขาไปพัฒนา engine ในฝั่งที่มันเป็น environment แบบ nature มากขึ้นทำให้พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันดูสมจริงสัตว์ต่างๆ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นโหเลย ก็ประมาณนี้ครับ พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอ เพราะว่ารายละเอียดมันยังไม่ได้เปิดเผยมากมาย แต่ที่เรารู้ก็คือมันวางขาย 2025 ครับ ก็คงรออีกสักพักเลย แล้วเหมือนเดิมเข้าตามสูตร PC ต้องรอต่อไป Rockstar เขาจะลงคอนโซลก่อนนะฮะ แต่ผมว่าลงแค่คอนโซลยอดขายก็ถล่มทลายละ คนรอกันขนาดนี้นั่นได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่สมชื่อสมคำล่ำลือของ Rockstar จริงๆครับแฟนๆหลายคนก็คงต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะฮะจนกว่าเกมจะวางขายเนาะแล้วทุกท่านล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัวอย่างใหม่ของ GTA 6 ชอบกันบ้างหรือเปล่า อยากเล่น Day One เลยไหม มาคอมเมนต์กันได้นะครับ มาปิดท้ายคลิปหน่อยนะครับ ผมมาอัปเดตข่าวกันนิดนึง ผมได้ปรับเปลี่ยนระบบ Membership ใหม่ให้เหลือแค่ tier เดียวครับ เพราะมันง่ายต่อการจัดการอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ผมไม่สามารถคิด perk หรือสิ่งตอบแทนสำหรับคนที่ subscribe ขั้นสูงสุดได้ ก็เลยโอเค เอาเหลือขั้นเดียวนี่แหละ มันจะได้สะดวกสบายทั้งฝั่งผมแล้วก็ฝั่ง Membership ด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับคนที่อยาก support ผมโดยตรงแบบจริง ๆ นะฮะ เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถ afford Membership ได้ทุกเดือนนะฮะ แต่ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ยังคอยติดตามสนับสนุนอยู่นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ต่างๆนานาด้วยนะครับผมและมาดูกันจนจบด้วยนะฮะคลิปนี้ถือเป็นการ reset ระบบ Membership เลยแล้วกันนะครับ จะเริ่มมีการเซตระบบใหม่ตั้งแต่คลิปหน้านะครับผมก็ใกล้จะหมดปีกันละ ปีนี้ผมอาจจะเงียบหายไปบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวรอมีคลิปท้ายปีครับผม อันนี้ออกมาคั่นพอหอมคอกันไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะพูดถึง Impact ของ GTA เหมือนกัน เพราะว่ามันสนั่นลั่นอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยเนาะพลาดไม่ได้หรอกกระแสกำลังมานะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ Merry Christmas ครับ